ไป
เก็บผัก เห็นผักนี่งามพี่น้อง
โอ้ ผักอีหยัง
จักแล้วเห็นมันงามก็เลย จะมาเก็บกินกับลาบ
เก็บกินกับลาบ
แม่น
หอยมาสร้างว่าสิกินได้บ่ล่ะ
เอา จักแล้วเห็นมันงามเด้
เจ้าก็จะมาสร้างให้เก็บแต่เนาะ
เก็บไปกินนั่นละ
เก็บไปกิน
เออ
เอา
จักกินบ่ได้บ่จักเห็นมันงาม
มันสิว่า ข้างเหลืองบ่ได้กินแล้วนะ
ว้าย ไปโรงพยาบาลมันนี่ละ
โอ้คือเว้าง่ายแท้อ้ายเอ้ย
จานผักอีหยังนี่ผู้ใดฮู้บอกได้เด้อ
ใส่ใส่ใส่
เห็นมันงามก็เลยเก็บกินบ่ตายดอกเนาะ
เบิ่งเข้ามาใกล้ๆเนี่ย
นี่ ผักอันนี้เห็นมันงามพี่น้องเอ้ย มานครนายกกินลาบนครนายกเห็นผักงาม ริมทางก็เลยเก็บ ไปกิน้
โอ
บ่เอาหลายดอกซ้ำนี้แหละ
ผักหยังเนาะอ้ายข่อย ผักริมทางนี่บ่
แมนนี่ได้แล้วพี่น้อง กินกับลาบ
เห็นหยังก็สิเก็บกินเลยบ่เจ้าเนี่ย
แมน
มันชื่อว่าผักอิหยังแหละ
บ่ฮู้
ผักบ่ฮู้
เออ
หรือบ่ฮู้
บ่ฮู้อีหลีแหละแต่เห็นมันงามซื่อนี่
ใส่หน้าตา
ผักอีหยังนี่พี่น้อง ไป เดี๋ยวไปกินกับลาบ
เอา
ลาบนครนายก
ไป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 
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนทุกแจทุกมุม
สบายดี
สบายดีบ่าวโบ
สบายดีบ่าวทอง
กับช่องบ่าวทองปากเซกินแซ่บคือเก่าคือเดิมพี่น้องมื้อนี้มาเวียกมางานกินข้าวอยู่ป่ากับบ่าวโบ
โอ้โหเว้ย
นี่พี่น้องบ่าวโบเพิ่น ซื้อ ลาบ นครนายก
นครนายก
สู้ให้บ่าวทองกินอีกแล้วพี่น้อง
อีกแล้วกินแต่ลาบพ่อหน้าพ่อตา
พุ่น แม่นนี่ถ้วยบักใหญ่พี่น้องเอ้ย
กินเบิดบ่เลยเจ้า
ว้ายบ่เบิดก็ต้องกินให้เบิดแหล้วนี่ผักกาดห่อที่เด็ดพี่น้อง
ที่เก็บมาข้างทางนะอ้าย
นี่ แม่นผักเก็บข้างทางพี่น้อง
อายา
ผักกินได้ กับนี่
ติ้วบ่เนี่ย
ผักติ้ว
ผักติ้ว
โหระพา
โหระพา
พริกกับก็หลายพี่น้องนี่มา
มา จังได๋แล้วบัดนี้ก่อนกิน
ก่อนสิลงมือก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยเด้ออย่าลืมสั่นกระดิ่งให้นำพี่น้องมาแซ่บๆนำกันบัวอะไรอย่างห่างฮีแล้ว
เอาลุยคำแรกแหกหมานอ้าย
โอ้ย
ผักติ้วแซ่บๆจักบาทก่อนเด้ออ้ายเด้อ
ของมักอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
มา
มาเย่ทำอะไรแหกหมัน
พ้อกันยามใดกินแต่ก้อยกับลาบ ขอโทษขออภัยพี่น้องที่บ่กินดิบ
แมนขอโทษขออภัยหลายๆเด้อที่บอกกินดิบกินแดงพี่น้อง โอ้
ขอก่อนเยอะ
ขอพอเว้ย สุดยอด
ห่วย
ผักอันนี้กินได้ไหมพี่น้อง มาพี่น้องเอ้ย ทั้งกายทั้งกายมากินน้ำกัน
ผักยังไง
มันตักคือ
ให้กันลองเนี่ย
รสชาติมันสิแบบมันๆฝาดๆไปหน่อย
ห่วยแต่ย่านแต่บ่ข้างเลี้ยงบ่กินเลยเนี่ย
ไปโรงพยาบาล
ห่วย ไม่ทันบ่ล่ะ
ทันอยู่แล้ว ลาบอันนี้ก็เฮ็ดลาบลักษณะคล้ายๆกับลาบเหนียวเนาะ
ฟัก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 
เขาฟักเอา
จึงยำง่าย
จังซี่แหละพี่น้องเอ้ย เหื่อแตกเหื่อแตนนี่ พากันลงมาแต่ไอ้ภูเขา เหื่อแตกเหื่อแตน หิวข้าว
เอ้า
จัดเลย
หลังเป็นภูเขาติ
แม่น ภูเขา แต่ว่าหอยหลายๆ พี่น้อง
ภูเขามันต้องมีหน่อไม้เนี่ย
มีหน่อไม้บักหลายหน่อไม้
เดี๋ยวพาคนไปเบิ่งเด้อ
แต่ว่าเอาบ่ได้พี่น้อง
เป็นจั่งใด
เจ้าของเขาบ่ให้เอา
มันหวงติอ้าย
แม่น
ได้แค่เบิ่งบ่
ได้แค่เบิ่ง ถ้ามีเงินขอซื้อเพิ่นก็สิปันอยู่ดอก แต่ว่าบ่มีเงินพี่น้องเอ้ย
ห่วย ขอซื้อไว้บ่
ซื้อมันคือสิได้อยู่ แต่ขอนี่คือสิยาก
กล้วยใหญ่เนาะกล้วย
บ่าวโบ้เราประชดพี่น้องเอ้ย เบิ่งติ ซื้อจนเต็มจาน กินเบิดบ่มื้อนี้ มา มาชวนกินพี่น้องเอ้ย
อยากให้อ้ายกินให้มันอิ่ม
มันบ่แม่นกะหลายโพด
ข้อยก็สิอิ่มนำ ถ้าลางเทื่อบ่พอกินก็เบิดนำทาง
เหมือนกับว่าซื้อประชดนี่แหม
พุ่นนะ มันสดได้แล้ว ถ้าลางเทื่อกินบ่ทันอยู่จักเทื่อ เจ้ากินเบิดปากข้อยก่อน
บัดทีนี้กินบ่เบิดเด้อบัดนี้ โอ้ คำใหญ่ๆ เลย
ว่ากระเทียม จัดไป
พริกเขียว จวด ลองกินเบิ่งเด้อ ผักอันนี้
ลองเบิ่ง
ลองเบิ่งพี่น้อง
หาอยู่ไสในป่าบ่
แม่น แต่ว่ามันสิพาบ่ให้เฮาไอ้ท้องเสียเด้ มันดีอีกอย่างหนึ่ง เพราะว่ามันฝาด
สรรพคุณทางยา
ฝาดฝาดมันๆ ข้าวนี่ก็เหนียวๆ ติดมือ
ไป
คุยคำใหญ่ๆ โลด
โอ้โห ถ้ากินข้าวต้องเหืออะไร
เพราะว่า <coughs> คันบ่ใส่คำใหญ่จักหน่อย บ่ทันบ่าวโบ้
โอ้ เจ้าคือใส่ร้ายข้อยแท้เนาะ
จักไผบ่ทันไผแล้วบัดนี้
ข้อยย้านบ่ทันเจ้า
แน่แล้วข้อยใส่คำใหญ่แล้วเนาะ โอ้ คันมี
คำตาสวย
คันมีบ่วงคือสิคักเนาะ บ่มีบ่วงพี่น้อง
ยุบเอาเนี่ยอ้าย
พริกก็หลายๆ เนี่ย พริกเขียว นี่เห็นเขียวสินี่ โอ้ย มันธรรมดานี่นะ จวด
โอ้ โอ้ กินขึ้นยังหวานเนี่ยเว้ย
สุดยอด
เขาท่าไว้พักไอ้ท้องเนี่ย
แซ่บ แต่ว่า กินเนี่ยต้องเกียมนะเกียมตัวไปก่อนนะ ทำใจไปก่อนในการกินอ่ะ
ไม่ได้ไหน
ว่า
ไม่ได้ย่านเนี่ย
ฝากไปโรงพยาบาลแล้ว
โอ้บอกเป็นแต่บอกกล้ากินแท้
อีหลี
อืม
เพราะว่าเขาบ่เคยกิน
ลองเบิ่ง
ลองกินซื่อๆลองเบิ่ง
พอกันเนี่ยมากินแต่ก่อยกินแต่ลาบ
โอ้ย แซ่บ คัก ผักติ๋ว โอ้แกงใส่เห็ดเนาะคือแซ่บผักติ๋ว
จัดแต่หมดเนี่ย
ถามเขาเจ้าว่า อยู่นี่มีเห็ดบ่เพิ่นว่ามี บ่อึด
เว้ย
แต่ว่า
มันก็ดีตัว
เฮาบ่กล้าเก็บเพราะว่าเฮาย้านเบื่อ เพราะว่าเบิ่งเห็ดบ่เป็น
ว่าซั่น
เอาเห็ดมีเห็ดเบื่อเด้ ให้เขาเก็บบ่เป็นเบื่อได้น่ะ
โอ้ย
เห็นเบิ่งในข่าวนะโอ้ก็เบื่อเห็ดนี่เหมือน แม่นเล่นๆเด้ เบื่ออีหลีเด้เห็ด
เห็ดนี่น่ะ
คันว่าเฮาหาบ่เป็นเฮาเลือกบ่เป็นนี่ เจอเห็ดมีพิษนี่ ถึงชีวิตเลยเด้
โอ้ คือสิโหดร้ายแท้
เอาอีหลีตัว ปลาถูกเหือดแต่คือแตน แถม
แซ่บบ่หรือเมื่อย
แถมน้ำตา น้ำตาไหลเพราะ
เผ็ดสิอ้าย
นั่น
แต่ว่าเราจะกินอ่ะพี่มันเผ็ด
บางทีมันเป็นตาแซ่บนี่นะ
มันยั่วใจจะไปกิน
สุดหนัก
สุดยอดมาก
เขาติดมีของแท้ว่า คำสุดท้ายแล้วเนี่ย เต็มที่แล้ว เบาโบแล้วก็โอ้ยซื้อประชดอีดีเหรอ
กินมาเบิด เมื่อยหลายก่อน
อันนี้คันซื้ออยู่หมองเฮาอยู่หมองสมุทรปราการนี่
เพราะนั้น
3ถุงพุ่นเนี่ย เพิ่นซื้อถุงเดียวเท่ากับ3ถุงอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ยความมันหลาย
พิเศษ อย่างข่อยบ่อิ่ม
พิเศษหลายปานใดล่ะนี่
150 บาทแล้ว
พูดนะ
พิเศษ
ว้าโถ150 บาท
คุณแล้ว
โอ้ ก็พอแล้วครับ
เฮ้ย จันได้ออกเงินน้ำบ่ได้เนี่ย
พอแล้วมันแพงหลายอยู่บ่า 50-60 บาท เป็นร้อยพุ่นน่ะ
ข่อยบ่กินนำเจ้าดอกอ้าย
บ่ จังได๋ก็ขอบใจหลายๆ ขอบใจหลายๆ พอแล้วส่ำนี้
เฮ้ย
อิ่มแล้วแหละ เห็นราคาก็ตื่นแล้วบัดนี้
เกรงใจบ่ ไม่
โอ้ เหลือบักหลายพี่น้องเอ้ย อีกอย่างก็พอแล้ว เกรงใจแล้ว เอาพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ สองอ้ายน้องเฮาสิอำลาพาจากเนาะ ถ้าผู้ใดมักก็ช่วยกดไลค์ ถ้าใช่ช่วยกดแชร์ กดติดตามหน่อยเด้อ สิ่งที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเนาะพี่น้อง แจ้งเตือนเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่เนาะ ต่อไปว่าสิมีหยังกินเนาะพี่น้อง มีแต่กับข้าวกับน้ำแหละสู่ให้พี่น้องเบิ่ง บ่มีอิหยังดอก เอ้า คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สำบายดี
สำบายดี
สำบายดีบ่าวโบ้
สำบายดี ก็สิเอาเมือกินบ้านนั่นเนี่ย
ขอบใจหลายๆเด้อ
ไปกินบ้านก่อน
เออ ห่อ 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 โอ้ย เสียดายเว้ย
ไปเด้อ